เขตเศรษฐกิจพิเศษยะโฮร์สิงคโปร์เขตเศรษฐกิจคู่แข่งของประเทศไทยก็เป็นข่าวใหญ่ครับลงในสื่อสำคัญของโลกหลายแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นรอยเตอร์หรือว่า The Straits Times ก็ลงข่าวนี้ครับก็มีการเซ็นสัญญาในเบื้องต้นร่วมกันนะครับลงMOU ระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศสิงคโปร์เพื่อจะร่วมพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งใหม่ที่ยะโฮบารูกับสิงคโปร์ร่วมกันในการพัฒนา ก็เป็นพื้นที่สำคัญครับบริเวณรอยต่อระหว่าง2ประเทศแล้วก็มีเป้าหมายที่จะดึงเอา Multinational Corporation หรือว่าหน่วยงานธุรกิจข้ามชาติที่มีสาขาหรือมีสำนักงานหรือมีโรงงานอยู่มากกว่า1ประเทศภายในร่มของตัวของธุรกิจอันเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะร่วมพัฒนาร่วมกันเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญครับเพราะว่าเป้าหมายพื้นที่ในการพัฒนาเนี่ยก็คือพื้นที่ที่เรียกว่า JSSEZ ยะโฮร์สิงคโปร์ Special Economic Zone ที่ตั้งของเขานะครับอยู่บริเวณตอนใต้สุดของประเทศมาเลเซียในแคว้นยะโฮบารูนะครับเป้าหมายนะครับก็จะดึงเอา NMC นะครับก็คือ Multinational Corporation นะครับเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะครับอยู่ในพื้นที่ตรงนี้เพื่อที่จะทำให้ระบบ supply chain ของระบบธุรกิจนะครับมีความสมดุลมากที่สุดแล้วก็ที่สำคัญครับเป้าหมายของเขาเนี่ยหลังจากโควิดครับเขาบอกว่าหน่วยธุรกิจต่างๆเนี่ยต้องกระจายตัวกันมากขึ้นเพราะว่า เขาเห็นภาพตัวนี้ครับว่าการระบาดในช่วงโควิดเนี่ยความรุนแรงมันไม่เท่ากันมาตรการล็อกดาวน์ต่างๆก็อาจจะไม่เท่ากันระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นการที่เขากระจาย หน่วยย่อยของระบบธุรกิจของเขาไปหลายๆประเทศเนี่ยในมุมหนึ่งก็ทำให้เขามีความมั่นคงทั้งความเสี่ยงที่คาดเดาไม่ได้เช่นภัยพิบัติตามธรรมชาติหรือว่าโรคระบาดแล้วก็เรื่องของนโยบายของแต่ละประเทศหรือว่ามาตรการของแต่ละประเทศที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นการทำการกระจายหน่วยของธุรกิจย่อยๆเนี่ยลงไปสู่ในประเทศต่างๆมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้มีความมั่นคงและลดความเสี่ยงต่อความไม่มั่นคงทั้งเรื่องของ geopolitics นะครับและเรื่องของภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดมากขึ้นและอีกประเด็นหนึ่งครับสำคัญก็คือว่าไอ้ สงครามการค้าครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนเนี่ยมันจะเป็นประเด็นสำคัญที่จะทำให้ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจเนี่ยมีประเด็นขึ้นมาเพราะว่าแน่นอนว่าเราก็รู้นะครับว่าตัวของประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็เอียงไปทางตัวของประเทศอเมริกาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้น สิ่งที่เขากระจายออกมาในพื้นที่ของประเทศมาเลเซียแล้วก็จะเป็น MNC Multinational Corporation เนี่ยก็จะทำให้เขามีความมั่นคงในเชิงของการแข่งขันระหว่างสหรัฐอเมริกากับประเทศจีนมากขึ้นนะครับเขาได้ลง MOU นะครับกันเมื่อวันที่ 11 มกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับ ทั้งสิงคโปร์แล้วก็ตัวของประเทศมาเลเซียเนี่ยมาลงนามร่วมกันแล้วก็มีเป้าหมายที่จะเริ่มนะครับในการที่จะมีสัญญาอย่างเป็นทางการที่จะทำงานร่วมกันเนี่ยในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้นะครับปี 2024 แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะเอาเข้าไปหารือกันในที่ประชุมอย่างไม่เป็นทางการนะครับระหว่างตัวท่านนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศในช่วงปลายปีนี้เช่นกัน ประเด็นสำคัญก็คือว่า เขามุ่งที่จะใช้พื้นที่ Special Economic Zone ตัวนี้นะครับเป็นพื้นที่ที่จะได้ประโยชน์จากความมั่นคง ในความไม่มั่นคงของ Trade War ก็คือสงครามการค้าระหว่างประเทศสหรัฐอเมริกากับตัวของประเทศจีนซึ่งก่อให้เกิดความเครียดนะครับก่อให้เกิดความตึงเครียดในเรื่องของการแข่งขันแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือลดต้นทุนในการประกอบธุรกิจแล้วก็ทำให้เกิดการค้าการบริการที่มีความสะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับถามว่า MNC Multinational Corporation ที่จะมาตั้งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษอันนี้เนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรบ้างข้อที่1ครับแน่นอนเขตเศรษฐกิจพิเศษทั่วๆไปครับลดภาษีในมิติต่างๆนะครับต่อมาครับก็คือการที่จะมี clearance ของสินค้านะครับด้วยระบบดิจิทัลที่ทันสมัยที่สุดที่เขาจะหาได้ในเวลานั้นเพื่อที่จะทำให้การส่งออกและนำเข้าต่างๆเนี่ยมีความสะดวกรวดเร็วมากที่สุดเพราะว่าแน่นอนว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันกันเรื่องความเร็วของการผลิตและการขนส่งสินค้าเป็นประเด็นสำคัญ ต่อมาครับก็คือการที่จะมี Passport Free Travel System คนที่จะเป็นแรงงานเข้าออกนะครับทั้งแรงงานที่ใช้แรงงานแรงงานที่ใช้ทักษะสูงและอื่นๆก็ตามเนี่ยจะสามารถเดินทางข้าม2ประเทศนี้เนี่ยโดยไม่ต้องเสียเวลาผ่านระบบตม.ผ่านระบบพาสปอร์ตนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ One Stop Service and Business Center นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะทำให้สามารถที่จะเป็นการ ทำการให้บริการและใช้บริการนะครับภายใต้องค์กรเดียวหรือภายใต้จุด stop จุดเดียวนะครับจะสามารถที่จะทำให้มีการทำ นำเข้าส่งออกนะครับผ่านกระบวนการพิธีการศุลกากรนะครับการออกใบอนุญาตต่างๆเนี่ยก็จะสามารถทำได้สะดวกรวดเร็วแล้วก็ลดปัญหาความล่าช้าแล้วก็อุปสรรคต่างๆได้มากขึ้นนะครับ ทำไมจึงเลือกแคว้นยะโฮบารูแล้วก็บริเวณที่เป็นรอยต่อระหว่างประเทศมาเลเซียกับตัวของประเทศสิงคโปร์นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยณเวลานี้ยะโฮบารูก็เป็นพื้นที่สำคัญที่ได้รับความสนใจจาก Multinational Corporation อยู่แล้วนะครับเพราะอยู่ในบริเวณที่เป็นรอยต่อครับ รอยต่อระหว่างสิงคโปร์กับมาเลเซียถามว่าบริเวณรอยต่อเนี่ยมันมีข้อดีอย่างไรอันนี้คือสำคัญเลยครับในหลักการวางผังภาคในหลักการการวางผังเมืองเนี่ยพื้นที่บริเวณรอยต่อเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญเราจะเห็นว่าประเทศไทยพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษการค้าชายแดนก็ตั้งอยู่บริเวณรอยต่อนะครับของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเมียนมา สปป.ลาว กัมพูชา หรือว่าประเทศมาเลเซีย ก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ 12 แห่งกระจายอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างประเทศ รอยต่อนี้อาศัยความได้เปรียบครับ เพราะหลักการปกติครับ อยู่บริเวณรอยต่อเนี่ยสามารถที่จะได้ทรัพยากรทั้งที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ของทั้งสองฝั่ง แล้วเอาของที่แตกต่างกันของสองพื้นที่ที่มีทรัพยากรมีข้อจำกัด มีศักยภาพแตกต่างกันเนี่ยมารวมกันบริเวณตรงกลาง แล้วได้สินค้าและบริการรูปแบบใหม่ที่ใช้ทรัพยากรหรือความได้เปรียบของทั้งสองข้างและลบอุปสรรค ของแต่ละข้างลงไปได้ด้วย ผมยกตัวอย่างว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษแม่สอดนะครับ หรือว่าตัวอำเภอแม่สอดณวันนี้ก็มีลักษณะของการใช้ประโยชน์ของรอยต่ออยู่แล้ว มีโรงงาน textile นะครับ ผลิตเรื่องของเสื้อผ้านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ textile ทั้งหมดเนี่ยไปตั้งอยู่บริเวณนั้น ถามว่าทำไมจึงไปตั้งอยู่บริเวณรอยต่อ เพราะเขาได้ประโยชน์ทั้งสองด้านครับ ได้ประโยชน์อะไรจากแรงงานของประเทศพม่า ก็คือแน่นอนอุตสาหกรรมสิ่งทอต้องการแรงงานราคาถูก เพราะว่าเป็นการผลิตที่ labor intensive ใช้แรงงานเข้มข้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องการแรงงานราคาถูกอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็มีแรงงานราคาถูกเป็นทรัพยากรสำคัญของเมียนมา แต่ถามว่าประเทศไทยมีอะไร ประเทศไทยมีเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานไฟฟ้าประปาที่มั่นคง แล้วก็มีระบบทางการเงินที่เชื่อถือได้และมั่นคง เพราะว่าค่าเงินบาทของประเทศไทยมีความมั่นคงสูงเมื่อเทียบกับค่าเงินจาร์ดของประเทศพม่า เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ เอาประโยชน์ร่วมกันจึงตั้งอยู่บริเวณแม่สอด ได้ประโยชน์ทั้ง ข้อดีของประเทศไทย ความมั่นคงทางโครงสร้างพื้นฐานในการผลิต ความมั่นคงทางเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน กับไปได้ประโยชน์ของเมียนมาก็คือมีแรงงานที่มีค่าจ้างถูกสอดคล้องกับการพัฒนานั้นตรงนั้น เพราะฉะนั้น การอยู่บริเวณรอยต่อเนี่ยจึงมีศักยภาพในการพัฒนาสูง เพราะได้ข้อดีของทั้งสองข้างมารวมกัน แต่ว่าถามว่าการที่ตั้งอยู่บริเวณยะโฮบารู รอยต่อระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศสิงคโปร์เนี่ยได้อะไร แน่นอนอย่างที่ได้ข้อที่1ก็คือราคาที่ดินของยะโฮบารูเนี่ยถูกกว่าการตั้ง พื้นตั้งถิ่นฐานทางเศรษฐกิจในประเทศสิงคโปร์ค่อนข้างมาก เพราะว่าราคาที่ดินเนี่ยถูกกว่ากันเยอะ เพราะฉะนั้นโรงงานอุตสาหกรรมที่ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ หรือว่าหน่วยของเศรษฐกิจที่ต้องการพื้นที่ขนาดใหญ่ในราคาที่ไม่แพงนักเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกพื้นที่ตรงนี้และยังสามารถเชื่อมต่อกับประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางทางการติดต่อการค้าระหว่างประเทศศูนย์กลางการงานการเงินการธนาคารระหว่างประเทศนะครับเป็นศูนย์กลางระดับโลกเนี่ยได้อย่างสะดวกเช่นกัน เพราะฉะนั้น พื้นที่ตรงนี้ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเพราะได้ประโยชน์ทั้งสองทางได้ประโยชน์จากข้อดีของประเทศมาเลเซียและข้อดีของประเทศสิงคโปร์นะครับแล้วเขาก็มีโครงการในการพัฒนา Rapid Transit System นะครับหรือว่า RTS ที่จะเชื่อมโยงสองฝั่งเข้าด้วยกันก็จะมีเรื่องของระบบรางนะครับที่จะขนส่งผู้โดยสารแล้วก็เป้าหมายจะสร้างเสร็จในปี 2026 นะครับโดยความร่วมมือระหว่างทั้งประเทศมาเลเซียแล้วก็ หน่วยงานด้านการจราจรด้านการพัฒนาการขนส่งของประเทศสิงคโปร์ ประเด็นต่อมาก็คือว่าเขามองเห็นว่า รูปแบบหรือว่าประเภทของอุตสาหกรรม แล้วก็ เรื่องของระบบธุรกิจที่จะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ แบบไหนคือเป้าหมาย เขาบอกว่ามีทั้งโรงงานอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการผลิตอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อุปกรณ์ไฮเทคทั้งหลายที่จะมาตั้งโรงงานอยู่ในยะโฮบารู แล้วตัวนี้เนี่ยสิ่งที่การผลิตพวกนี้ต้องการการขนส่งสินค้าที่รวดเร็วครับ ชิปต่างๆที่มีเทคโนโลยีสูงเนี่ยจะผ่านกระบวนการศุลกากรผ่านการขนส่งเป็นเวลานานจนมันตกรุ่นตกยุคไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นไอ้รูปแบบที่จะมีการ clearance หรือการนำเข้าส่งออกผ่านระบบดิจิทัลอย่างรวดเร็วลดเวลาลดขั้นตอนในการพิธีการศุลกากรและการตรวจสอบสินค้าเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะเอื้ออำนวยต่อการตั้งโรงงานและหน่วยของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับความเร็วเช่นอิเล็กทรอนิกส์ IT แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เป็นจุดขายของเขาเนี่ยก็คือคำว่า faster and smoother cargo clearance ครับก็คือสามารถที่จะเคลียร์พิธีการต่างๆเนี่ยได้อย่างรวดเร็วแล้วก็จะทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็โอกาสทำกำไรโอกาสทำผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจของบริเวณนี้การตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณนี้เพิ่มมากขึ้น ข้อดีของประเทศมาเลเซียต่อมานอกจากการมีที่ดินในราคาถูกแล้วก็ยังมีที่ดินจำนวนมากที่รอการพัฒนาอยู่เนี่ย ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของทุนมนุษย์ครับเรื่องของทรัพยากรมนุษย์เนี่ย ก็มีโอกาสในการจะรองรับตัวนี้ค่อนข้างมากเพราะว่าแน่นอนว่าประชากรของประเทศสิงคโปร์เนี่ยก็ไม่ได้มากมายนักแล้วก็ทำงานเรื่องของการเงินการธนาคารภาค service sector เป็นหลักเพราะฉะนั้นคนที่ทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยต้องมาพึ่งนะครับแรงงานของประเทศมาเลเซียเป็นหลักแต่ว่าสิ่งที่สิงคโปร์มีเนี่ยข้อที่1ครับมีธนาคารเพื่อการลงทุน แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีและการเชื่อมโยงกับโลกนะครับ แหล่งเทคโนโลยีของโลกตลาดของโลกที่ประเทศสิงคโปร์เพราะฉะนั้น2ตัวนี้เข้ามาประกอบกันแล้วกลายเป็นขีดความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้นเขาบอกว่ามันคือ win-win ครับ จะทำให้ ข้อดีของทั้งสองประเทศนะครับศักยภาพของทั้งสองประเทศเนี่ยมากลบ ข้อด้อยของทั้งสองประเทศแล้วก็ช่วยกันนำให้เกิดการพัฒนาอย่างมีประสิทธิภาพ ต้นแบบของ เขตเศรษฐกิจพิเศษยะโฮบารูกับประเทศสิงคโปร์เนี่ย เป้าหมายของเขาแล้วก็เห็นเป็น case study เนี่ยก็คือเขตเศรษฐกิจพิเศษเซินเจิ้นครับเมืองเซินเจิ้นที่เราคุ้นเคยนะครับหลายๆคนยังติดภาพว่าเป็นเมืองที่ผลิตของปลอมนะครับของจีนแต่ว่าจริงๆแล้วคือไม่ใช่เลยครับเขาพัฒนาเมืองนะครับในปี 1979 เนี่ยมีประชากรเพียงแค่ 300,000 คน แต่ว่าณปัจจุบันนี้เขามีประชากรถึง 17 ล้านคนจาก 300,000 เป็น 17 ล้านนะครับแล้วสิ่งที่เขาเป็นกลไกสำคัญหรือกลจักรสำคัญในการพัฒนาทางเศรษฐกิจของเขาก็คือเขาเป็น Modern High Tech Metropolis ครับมหานครแห่ง High Technology เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาผลิตเนี่ยคือสินค้าเทคโนโลยีสูงทั้งหมดแล้วนี่คือเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งแรกที่ถูกออกแบบแบบนี้ในประเทศจีนแล้วก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ในมุมของ การศึกษาทางด้านนี้เนี่ยความประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีโอกาสมากไหมในมุมของนักเศรษฐศาสตร์นะครับของ Singapore University of Social Science นะครับเขาก็ยังไม่แน่ใจเต็ม 100% นะเขาบอกว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษทั้งหลายเนี่ย ผลการศึกษาความสำเร็จแล้วเนี่ยมัน mix ครับมีทั้งประสบความสำเร็จมากประสบความสำเร็จพอสมควรหรือไม่ประสบความสำเร็จก็มีนะครับเพราะว่า สิ่งที่ต้องการเนี่ยก็คือ กลไกสำคัญที่จะช่วยกระตุ้นในการพัฒนา ทักษะและอุตสาหกรรมสำคัญในพื้นที่นั้นๆเพราะฉะนั้นมันต้องมีอุตสาหกรรมเป้าหมายครับแล้วก็พัฒนาองค์ประกอบทั้งโครงสร้างพื้นฐานนะครับ กลไกในการสนับสนุนนะครับการลดภาษีและอื่นๆที่ตรงกับเป้าหมายหรือตรงกับการสนับสนุนการผลิตสินค้าเพราะฉะนั้นการพัฒนาบุคลากรนะครับเพื่อที่จะทำให้ มีคนในการผลิตสินค้าประเภทเป้าหมายนั้นการพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งเพื่อจะทำให้ supply chain value chain นะครับมีความครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยไอ้องค์ประกอบเหล่านี้คือตัวปัจจัยชี้วัดสำคัญว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จนะครับดังนั้น เขาคิดว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คิดว่าการลงทุนในช่วงแรกเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญครับว่าการที่จะลงทุนในพื้นที่นี้เป้าหมายจะเป็น Global Tech Company นะครับดึง ตัวบริษัททางด้านเทคโนโลยีทั้งหลายเนี่ยเข้ามาเนี่ยคือปัจจัยสำคัญที่สุด ไม่ว่าจะเป็น เป้าหมายที่จะไปดึงเอาบริษัท Microsoft หรือว่า Nvidia นะครับที่จะเข้ามาลงทุนภายในพื้นที่นี้ ซึ่งก็ไปตกลงกันเรียบร้อยว่าจะพัฒนาเรื่องของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับ AI มีการสร้าง Ecosystem ที่จะพัฒนา High Technology ภายในพื้นที่นี้ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเนื่องจากเป็นการลงทุนจากต่างชาติจะมีมาตรการสนับสนุนต่างๆ เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเขาเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้เขามองว่าต้องดึง Big Name ทางด้าน High Tech Company เข้ามาในพื้นที่นี้ให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น บริษัท Innovix นะครับ Microsoft ByteDance หรือแม้กระทั่ง Google TikTok นะครับ ที่จะต้องถูกดึงเข้ามาภายในพื้นที่นี้ให้ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขาจะต้องทำการพัฒนาก็คือว่าเขาจะต้อง ควบคุมราคาที่ดินไว้ให้ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย พอมีโครงการที่จะพัฒนาลงนามแล้วก็มีการศึกษาแล้วเนี่ยราคาที่ดินกระโดดเลยครับ แล้วก็ตอนนี้รัฐบาลของทั้งสองประเทศนะครับ พยายามที่จะสร้างกลไกที่จะข้างหนึ่งก็คือดึงดูดนะครับ ตัวบริษัทยักษ์ใหญ่ต่างๆ ที่เป็นบริษัทเป้าหมาย พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่ผมเล่าให้ฟังเรื่องของระบบคมนาคมขนส่งทั้งทางถนนและทางรางนะครับ แล้วก็เรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ที่จะรองรับตัวนี้ เขาก็หวังครับว่าโอกาสที่จะพัฒนา เขตเศรษฐกิจพิเศษยะโฮร์สิงคโปร์จะเป็นขีดความสามารถในการแข่งขันที่สำคัญและเอื้อประโยชน์ให้กับทั้งสองประเทศ เราก็ต้องหันกลับมาดูครับ บ้านเรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษถึง 12 แห่งชายแดนนะครับ แล้วก็จะมี EEC นะครับ เขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก แล้วต่อไปในอนาคตที่สภาพัฒน์กำหนดไว้เนี่ยยังมีเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้เข้ามาอีกนะครับ เรามีทิศทางที่ชัดเจนหรือเปล่าอย่างที่ เขาได้กล่าวถึงกับเขตเศรษฐกิจพิเศษที่มาเลเซียและสิงคโปร์ร่วมกัน การ มีเป้าหมายว่าจะดึงดูด หน่วยธุรกิจประเภทไหนที่มีศักยภาพในการพัฒนา แล้วสอดคล้องกับตำแหน่งที่ตั้งโอกาสในการพัฒนาพื้นที่ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาคมนาคมขนส่ง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การพัฒนาหรือการออกมาตรการต่างๆ เพื่อดึงดูดธุรกิจเป้าหมาย เราควรจะดูเป็นเยี่ยงอย่างครับว่าเขาเดินในมิติไหน แล้วเราคงจะได้เขตเศรษฐกิจที่ดีของประเทศไทยต่อไป วันนี้ลาไปแค่นี้ สวัสดีครับ